สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC เช้าวันนี้วันที่ 24 นะครับ เช้าวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปแรกของวันนะครับผม วันนี้ ผมก็จะมี เลขดับ 3 ตัวบน คงที่มาให้เพื่อนๆนะครับผม ผมจะเอามาแจกนะครับผมวันนี้ เอามาแจกเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันนะครับผมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 1/09/2565 สูตรทุกสูตรทุกๆข้อมูลที่ผมนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่า สูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่หวยจะออกอะไร อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับผม วางให้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้อยากจะให้เพื่อนๆแคปหน้าจอเอาไว้นะครับผมแคปหน้าจอเอาไว้ อันนี้เป็นเลขดับ3ตัวบนคงที่นะครับ3ตัวบนคงที่ สูตรนี้คิดขึ้นมาใหม่นะครับคิดขึ้นมาใหม่คิดได้วันนี้ก็เอามาแจกเลยนะครับผม สูตรนี้ ดับ ผ่านมาแล้ว36 37งวดติดๆนะครับผม แต่ละงวดเราจะได้เลขดับแค่4หางนะครับได้แค่4หางนะครับ1 2 3 4นะครับผม แต่ละงวดเราจะได้เลขดับแค่4หางเท่านั้นนะครับไม่เยอะนะครับแต่เดินดีนะครับ36 37งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผม สูตรนี้เดินตั้งแต่งวดที่3ตัวบนออก 385 583อะไรนี่นะครับผมก็จำไม่ได้แต่อยู่นี่แหละครับผม แต่ไม่รู้ว่าหลัก เลข3อยู่หลักอะไรเลข5อยู่หลักอะไรนะครับจำไม่ได้แล้วแต่ งวดนี้นะครับ358 853อะไรนี่นะครับผม สูตรเดินตั้งแต่งวดนี้นะครับผม จนถึงปัจจุบันยังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุดนะครับผม หลักการวิธีใช้นะครับผม อันนี้เลยนะครับให้เพื่อนดูตรงนี้เลยนะครับผม ให้เทียบหลัก10บนนะครับหลัก10บน ถ้าหลัก10บนเป็นเลข0นะครับ งวดต่อมาเลข4หางนี้จะไม่มีไม่ออกให้เห็นนะครับผม ไม่มีไม่ออกให้เห็นนะครับผม งวดที่ผ่านมาดูนะครับผมหลักร้อยหลักสิบบนคือ9นะครับหลักสิบบนคือ9ก็ได้เลขดับแบบนี้เลยนะครับ0 3 5 1 4 6 2 4 2 2 7 9 3 4 9นะครับผม ปรากฏว่าหวยออก538นะครับ538ก็ ดับผ่านนะครับดับผ่านมาแล้ว36 37งวดติดๆนะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับก่อนที่จะนำข้อมูลไปใช้ก็ลองไปเทียบดูกันก่อนได้นะครับผม อันนี้เป็นเลข2ตัวคู่โต๊ด3ตัวบน2ตัวล่างนะครับสูตร B นะครับสูตร B ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ชุดเต็มนะครับสูตร B ชุดเต็มยังไม่ได้ตัดให้นะครับผม แล้วก็จะมีสูตร A ให้นะครับอันนี้คือสูตร A คิดว่าน่าจะมีโอกาสมามากที่สุดนะครับ คู่โต๊ด3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะครับผม ในนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆชอบหางไหนก็จัดตามนั้นนะครับอันนี้ก็คือชุดเต็มเหมือนกันครับยังไม่ได้ตัดหลับให้นะครับผม ก็คลิปนี้ ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม